วันนี้ขอนั่งนะฮะ พูดเรื่องมันๆดีไหมเนาะ พูดเรื่องอะไรที่มันในขณะนี้ ตำรวจ ก่อนอื่นก็ ให้กำลังใจนะครับว่า ขอให้พวกเรา จงมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ ผมเชื่อว่า มันเป็น อาการ ขั้นสุดท้ายนะของ ทรราชนะรัฐบาลทรราชครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ความ อึดนะครับ แต่ผมคิดว่าประชาชนเนี่ยเราได้รับการถูกกดดันมามากแล้วนะ ดังนั้นคงจะสู้แน่แล้วก็สู้จนถึงที่สุดด้วยใช่ไหมครับ เหตุการณ์ที่ดินแดงนะครับ ซึ่งผมเองผมในฐานะที่ อดีตเคยเป็นตำรวจนะ ผมสลดใจนะครับ สถานการณ์ในวันนั้นเองเนี่ยนะครับ มันเป็นสถานการณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมา ในทัศนะหรือความคิดของผมเนี่ยคือการสร้างคือการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ที่ผมบอกอย่างนั้นเพราะว่า เจตนาเขาก็ทราบนะครับว่าเจตนาของคปท.ที่เข้าไปนั่นน่ะ ในตอนแรกเข้าไปตั้งแต่วันแรกๆก่อนที่จะไปถึงวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ เจตนาเราไม่มีนะครับคปท.ต้องการที่ไปกดดันเท่านั้น ซึ่งเป็นกระบวนการของภาคประชาชนซึ่งไม่มีอาวุธเนี่ยสู้แบบอหิงสา แต่ถ้าเขามีเจตนาที่ เพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยเขาคงจะ ดำเนินการให้รุนแรงกว่านั้นคือการเข้าไปอยู่ในเวทีเข้าไปใน สถานที่ที่มีการจัดการเลือกตั้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองผมเชื่อในเรื่องของ เจตนานะครับ ของกลุ่มภาคประชาชน แต่สถานการณ์ในวันนั้นเนี่ย มันเหมือนเป็นการสิ่งที่ ผู้บริหารหรือผู้บัญชาการเหตุการณ์ในขณะนั้นเนี่ยได้มีการสั่งการเอาไว้ นะครับแล้วเริ่มใช้มาตรการความรุนแรง เพราะพฤติกรรมของตำรวจนะครับ ซึ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับผมจะพูดเป็นเพียงบางส่วนนะครับไอ้ตำรวจดีๆเนี่ย ผมถือว่ามีเยอะเลยนะครับในขณะนี้ ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นนะครับในวันที่มีการชุมนุมใหญ่ครั้งหลังสุดเมื่อวันที่22เนี่ย ผมเองได้เจอกับ นายตำรวจมากครับ ในระดับสารวัตรขึ้นไปเนี่ยเยอะมากนะครับมาพร้อมกับลูกเมียแล้วก็มานั่งรวมอยู่กับพวกเราเนี่ย เพราะฉะนั้นเองตำรวจอีกส่วนหนึ่งที่เป็นตำรวจในเครือข่ายของระบอบทักษิณในวันนั้นเนี่ยนะครับ การที่มีเจตนาการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนการเอากำลังเข้ามาลายล้อมนะครับอยู่ใน สนามดินแดงนะครับเป็นจำนวนมากมายนะครับ ไม่ต่ำกว่า 5,000 ถึง 6,000 คนนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ถ้าเราพูดกันในเรื่องของสามัญสำนึกหรือโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ การที่จะมาป้องกันหรือการที่จะมา แก้ไขสถานการณ์เนี่ยนะ มันไม่จำเป็นที่ต้องเอาอาวุธยุทธภัณฑ์อะไรต่างๆที่มันมีทั้ง ที่สามารถทำให้เสียชีวิตได้ คือกระสุนปืนจริงพร้อมกับ อาวุธปืนจริงเนี่ย ตำรวจโดยทั่วไปในหลักสากลเขาก็ไม่ทำกันนะครับ เขาจะใช้อย่างมากแค่กระสุนยางและ แก๊สน้ำตาเท่านั้น แต่เราโชคไม่ดีเพราะมีตำรวจ ประเภท บ้าๆนะ บ้าแบบไม่มีเหตุผล วาง เอาอาวุธยุทธภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้มา และในขณะเดียวกันในสถานการณ์ตอนที่เขาวางเนี่ยเขาก็วางกำลังไว้บน ที่ อาคารกระทรวงแรงงานด้วย ซึ่งที่ผมพูดนี่เป็นสิ่งที่ผมยืนยันนะครับเพราะตำรวจที่อยู่ในสถานการณ์นั้นมันบอกผมมาหมดแหละ ว่ามีการวางแผนกันอย่างไร ในขณะเดียวกันฝ่ายภาค หัวหน้าสอรสไอ้ปึ้งเนี่ย มันก็มาแถลงการเพื่อเป็นการรองรับ ดังนั้นในการจัดลำดับต่างๆเนี่ย มันเป็นเรื่องของ กระบวนการที่เขาวางไว้แล้ว และพวกนี้เนี่ย ตำรวจเด็กๆเราอย่าไปคิดนะครับ ผมบอกได้เลยนะพวกนี้จะอ่อนในเรื่องของความรู้เข้าใจสังคมผมอยู่กับตำรวจมา25 ปีเนี่ยผมรู้ เขาก็คือลูกชาวบ้านซึ่งมีพื้นฐานเนี่ยนะ การรับรู้ในทางการเมืองหรือการรับรู้ในข้อมูลข่าวสารเนี่ย ผมบอกได้เลยนะต่ำกว่าพวกเราเยอะเลยครับ ต่ำแบบฟ้ากับเหวเลย จึงทำให้การถูกชักจูงการบังคับบัญชาเนี่ย ง่าย ตำรวจนครบาลในขณะนี้นะครับ ในระดับชั้นประทวนเนี่ยนะ ที่อยู่ในนครบาลเนี่ยนะ อัตราส่วนไม่ต่ำกว่า 70% นะ ไม่เห็นด้วยกับการ ทำงานของผู้บังคับบัญชานะเกี่ยวกับเรื่องการที่ประชาชนมาชุมนุม มันจึงจำเป็นต้องเอาตำรวจต่างจังหวัดมา สุพรรณบุรีมั่ง ราชบุรีมั่งในภาคสำนักงานตำรวจภาค 7พวกนี้ไม่ใช่ตำรวจที่โง่นะ แต่ในบางส่วนเขาบอดในเรื่องของการเมือง และองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ มันถูกปลูกฝังมาว่า ถ้าตำรวจเป็นอะไรเนี่ยทนายคนไหนมาแสดงความเป็นฮีโร่เฮ้ยข้ารักตำรวจ ไอ้ด้วยความที่เขาถูกชักจูงเนี่ย มันจึงทำให้เขาลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานี่เชื่อ เพราะฉะนั้นเองสถานการณ์ในวันนั้นนะครับ มันจึงเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ คิดว่า ในช่วงแรกเนี่ยนะผมคิดว่าภาคประชาชนเราเข้าไปเนี่ยนะด้วยเจตนาที่ อย่างดีนะเราหวังที่ในเรื่องของการที่จะเข้าไปกดดัน แต่เขามีเถยละจิตอยู่แล้วนะ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยนะครับ ตำรวจเราเนี่ยนะถ้าไม่มีการถูกเสี่ยมสอนในลักษณะที่ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามเป้าหมายเนี่ย แล้วมันเป็นเรื่องของทางการเมืองด้วยเนี่ยนะครับ ไอ้ตำรวจเด็กๆมันก็ไม่อยากทำหรอก เพราะฉะนั้นเองผู้บังคับบัญชาในเหตุการณ์นั่นแหละ คือตัวการของการสร้างปัญหา เขาเองเขาก็ต้องเอา ถ้าระบอบทักษิณไปเขาก็ต้องไปกับระบอบทักษิณ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันจึงเกิดเหตุการณ์ที่ ความรุนแรง และการเป็นการเจตนานะครับ และสิ่งที่สำคัญโฆษกสำนักงานตำรวจออกมาพูดเนี่ย ผมถือว่า คุณไม่ใช่ตำรวจหรอก คุณคือกุ้ยเลย ตำรวจนะครับ เขาพูดอะไรเนี่ย ถ้าเป็นตำรวจอาชีพเขาพูดข้อเท็จจริง ผมเองผมก็สงสัยนะในตอนแรก ว่าเอ้ยไอ้ตำรวจชุดนี้มันชุดไหนพวกเด็กๆที่มันออกมาทุบมาตีเนี่ยตามรถอะไรต่างๆสุดท้ายมันก็เป็นตำรวจจริงๆนะ ผมไปถามมาหมด มันคือตำรวจหน่วยปราบจลาจลฮะ พี่น้องไม่ต้องไป บอกว่าเป็นคนสวมเครื่องแบบอะไรมาอะไรมันคือตำรวจที่ถูกเสี่ยมสอนมาเลย ออกมาแล้วสั่งการให้ออกมาทำลายรถประชาชน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับ สิ่งที่โฆษกออกมาพูดในแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยนะ พ่อแม่พี่น้องครับ ตรงข้ามหมดเนี่ยสิ่งที่มันพูดว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ผมบอกแต่คน ที่อยู่ในกระทรวงแรงงานหรือบนหลังคาของกระทรวงแรงงานคือตำรวจเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นหลักการอยู่แล้ว ซึ่งเขาเจตนาวางนะพื้นที่สูงเนี่ย มันเป็นจุดจำเป็นแล้วมันสามารถ เพราะในการชุมนุมคนที่ไม่เคยคิด คือคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะการบริหารงานแล้วมองโลกในแง่ร้ายมองว่าประชาชนคือศัตรูเนี่ยนะมันจะคิดในทางที่เอาเปรียบอยู่ตลอด แล้ว ระบอบทักษิณวิธีคิดของทักษิณก็คือการเอาเปรียบ แล้วมาได้สมุนบริวารเนี่ยก็คือเอาเปรียบประชาชนน่ะ ถ้าเราไม่พูดถึงความเป็นตำรวจนะ กับประชาชนนะ ผมคิดว่าพวกนี้มันไม่มีความเป็นนักเลงอยู่ในจิตใจอะ รอบกัดเขาเหมือนหมารอบกัดเนี่ยยิงเขาอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นักเลงฮะ ประวัติเนี่ยไอ้ผู้บังคับบัญชาบางคนเนี่ยผมเคยทำงานด้วยกันผมรู้ฮะ แล้วอยู่ด้วยหน่วยเดียวกันด้วย การลุแก่อำนาจของตำรวจเนี่ยนะครับ มันมีผลกระทบต่อสังคม งานที่มันฉาบฉวยออกมาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะ เห็นไหมครับบางอย่างครั้งเนี่ยโอ้ยชุมชนสัมพันธ์ออกมาเพื่อที่จะทำอย่างโน้นอย่างนี้เพื่อเป็นที่รักของประชาชน แต่นั่นคืองานหลอกเท่านั้นนะ ไอ้คนที่มันทำจริงมีครับใน สังคมตำรวจ แต่นายส่วนใหญ่เนี่ยมันรับนโยบายจากข้างบนมาเนี่ยนะยิ่งยุคในระบอบทักษิณด้วย สิ่งที่มันทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนโดยรวมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า 50-50 นะ ไอ้ที่เจตนาดีต่อสังคมปกป้องประชาชนเนี่ยนะครับ ถามว่ามีไหมมีฮะ แต่ไอ้หัวขบวนที่ใหญ่ๆเนี่ยกูทำงานด้วยกูหาเงินด้วย มันถึงมีทุจริตกันมากมายและดาษดื่น ในสังคมตำรวจ องค์กรที่ไม่เคยโผล่หัวออกมาดูในสังคมใหญ่ๆเขาเลยนะ ว่าบ้านเมืองมันเกิดอะไรขึ้น อะไรคือปัญหาของสังคม แล้วจะให้ประชาชนเขาไม่มองได้ไงว่าเฮ้ยมึงมีผลประโยชน์กับนักการเมืองใช่ไหม เขาสั่งให้มึงมาเขาให้ตำแหน่งให้ผลประโยชน์นครบาลนี่ผลประโยชน์มหาศาลนะ ไอ้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมันถึงยิ้มอยู่ตลอด มันถึงต้องการรักษาอำนาจ บ่อนการพนันที่มันเปิดลักเปิดกันแต่ละ เป็นเดือนเดือนเดือนเป็นร้อยล้านนะฮะอาบอบนวดดูดิครับค้าประเวณีมันผิดกฎหมายทั้งนั้น แต่ตำรวจมันไม่เคยหันกลับมาดูตัวว่ามันเคยทำอะไรผิดในสังคมบ้าง มันเอาแต่มาตรฐานของตัวเองเนี่ย ว่าประชาชนไปตีเขาอะไรเขา เฮ้ยถ้ามึงไม่ยิงแก๊สน้ำตาก่อนมึงเจตนามึงไม่ดีก่อนเนี่ย แล้วผมถามประชาชนเขาจะโกรธไหม สำนักงานตำรวจแห่งชาติมันไม่เคยคำนึงถึงตัวมันเลย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จำได้ไหมครับ ม็อบเสอ้ายนะ ผมเป็นว่าเป็นการปราบปรามที่ทุเรศที่สุดการใช้แก๊สน้ำตากับพระเจ้า คือเขาเองเนี่ยเขาลุแก่อำนาจ คือความได้ใจไง จากการที่ม็อบเสอ้ายตัวเองได้โอ้โหยิงแก๊สน้ำตาอะไรต่างๆประชาชนยอมแพ้ไป มันก็เกิดการลุแก่อำนาจครั้งที่สองขึ้นมา ซึ่งมวลชนกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณนี่แหละครับ เข้าไปล้อมที่ทำเนียบรัฐบาล ด้วยความที่เจ้าเล่ห์ไง แต่ด้วยความจริงใจของผู้นำของกองทัพ โค่นระบอบทักษิณนะ พวกเสนาธิการร่วม เห็นว่าเป็นผู้อดีตเคยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เลยเข้าไปเจรจากับมัน แล้วมันก็หักหลังเนี่ยปล่อยให้ปิดล้อมให้เราอดข้าวอดน้ำมันไม่มีที่ไหนหรอกไอ้ตำรวจที่ทำอย่างเงี้ย ในโลกใบนี้เลยนะ คนที่มีจิตใจที่มันไม่ดีแล้วมันดันขึ้นมามีอำนาจด้วย จากการ ให้อำนาจของนักการเมืองที่ชั่วด้วยเนี่ยคุณคิดดูความชั่วมันประกอบกันเนี่ย มันเป็นมหาความชั่วเลยนะ ผมไม่อยากจะพูดในลักษณะท้าทายนะครับ กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไอ้พวกผู้สั่งการนะ นี่ถ้าเราพูดกันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย ที่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องคือคุยกันเล่นๆกันแล้วกัน ว่าเฮ้ย ถ้ามึงไอ้ผู้บังคับบัญชาที่สั่งการลงมาเนี่ยให้ดำเนินการกับเหตุการณ์ในดินแดงเนี่ยให้มึงปล่อยให้ตัวต่อตัวกันดีไหม มึงกล้าหรอ แล้วมีที่ไหนฮะตำรวจ มันเยาะเย้ยและท้าทายนะครับคือกูกล้าทำงานที่มันลุแก่อำนาจการประกันให้ประกันตัวผู้ที่ถูกจับกุมที่ไปอยู่คลองหนึ่งแล้วนั่งหอบมันซ้อมแล้วจนละเอียดอะไรเงี้ยมันกล้าให้ประกันตัวแล้วมันกล้าเปิดเผยด้วยว่าเห็นไหมกูเตะกูฆ่ากูทืบซี่โครงหักก็มีซี่โครงร้าวก็มีมึงมีอะไรไหม นี่คือรัฐตำรวจจริงๆ บัดซบจริงๆนะครับผมเองในชีวิตผมไม่เห็นในพวกนี้แล้วผมโอ้โหนี่มึงทำกันอย่างนี้เหรอกับเพื่อนร่วมชาติอย่างนี้เหรอ แต่มันก็ดีนะครับ มันทำให้เราคิดนะภาคประชาชน ไอ้อย่างนี้มันไว้กันไม่ได้นะ แต่ไม่ใช่ไปฆ่าไปแกงเขานะฮะตำรวจเพราะไอ้ตำรวจดีๆมันมีเยอะฮะ แต่เราต้อง จัดการปฏิรูป สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เราต้องคิดแบบเอาบุญนะครับ อย่าไปคิดแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยอย่านะครับ เรามีอารยะกว่าเขาเรามีสมองดีกว่าเขา ผมเชื่อแน่ประชาชนในที่นี้ได้รับการเรียนรู้ไปเนี่ยครับ มองให้เห็นถึงปัญหานะครับ เมื่อคนมันลุแก่อำนาจเนี่ย เราจะทำกับมันอย่างไร ไปตีรันฟันแทงเราสู้เขาไม่ได้หรอกครับเขามีทั้งอาวุธทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันเป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่า ความชั่วในระบบ ในทางการเมืองก็ดีในระบบราชการก็ดีเนี่ยนะครับซึ่งมันไม่มีการพัฒนาเลยบางคนเนี่ยมันเรียนกันสูงๆนะ เรียนต่างประเทศ เรียนในสหรัฐอเมริกามหาวิทยาลัยที่นิยมมากที่สุดคือเคนตักกี้ ตั้งแต่ทักษิณลงมามันก็สร้างระบบในสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ไปเรียนแต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่มันมาก็กระทืบประชาชนอย่างนี้ เราก็ต้องคิดใหม่อีกที เฮ้ย เราเป็นผู้มีอำนาจอธิปไตย อธิปไตยเป็นของเรา เราจะจัดการปฏิรูปไอ้พวกนี้อย่างไร ภายใต้ความมีเมตตาธรรม ก็คงจะบอกพี่น้องนะครับว่า เหตุการณ์ที่ดินแดงเนี่ย และเหตุการณ์การชุมนุมต่างๆที่เขาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ เฉพาะตำรวจบางนายที่ทำกับประชาชนเนี่ยนะ ผมเชื่อแน่ว่า คุณจะต้องได้รับกรรมแน่ แต่กรรมนั้นคือกรรมในกรอบของกฎหมายนะครับ เพราะเราคืออารยชนใช่ไหมครับ ต้องดำเนินการตามกฎหมายเพื่อดำเนินคดีกับพวกนี้ครับที่ทำกับพี่น้องมวลมหาประชาชนครับ ผมบอก ฝากนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ให้กำลังใจพี่น้องอย่าไปกลัวครับ คนชั่วมันอย่างนี้แหละครับ ความรุนแรง คือสิ่งสุดท้ายนะ ของคนชั่วที่มันจะหาความชอบธรรมของมัน เพื่อมา ปราบปรามประชาชน แต่สุดท้าย มันแพ้นะครับ ความดี ความงาม ความถูกต้องของมวลมหาประชาชนครับ ขอบคุณมากครับวันนี้มีเวลาน้อยครับ